สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือนะครับ นี่ก็อัปเดตนะครับ อ่านะครับ มันจะมีหัว หัวหงส์นะครับ หัวนาคนะครับ แล้วก็หัวกระหนกนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ก็อ่าเคลือบเงาลงสีแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่สองคอนะครับ ไฟฟ้าสามแท็กครับ นี่ นี่นะครับลงสีนะครับสวยๆนะครับ หรือลวดลายลวดลาย ลวดลายผ้าขาวม้านะครับ นี่ นี่ นะครับ นี่อุปกรณ์นะครับหน้ากากนะครับ เราจะเป็นเบสนะครับเบส เบส เบส ก้อนต่างๆนะครับ เบส ไฟฟ้า เดตนะครับ